เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ของประเทศไทยรับทราบ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เร่งขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วน สร้างรายได้สร้างตลาดสร้างโอกาส ลดรายจ่ายแก้หนี้เกษตรกร ปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย โดยมุ่งเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายภาคการเกษตร ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากปริมาณไปสู่การสร้างมูลค่า โดยการยกระดับการขับเคลื่อนในสองมิติสำคัญนะคะ คือด้านการผลิตและด้านการตลาด โดยยกระดับศักยภาพสินค้าเกษตร เพื่อการเพิ่มรายได้ตั้งเป้าหมายโคเนื้อไม่ต่ำกว่า แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม และข้าวนาปี แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ให้เห็นผลภายใน สาม เดือน และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรและบุคลากรภาคการเกษตร ซึ่งจะสานต่อนโยบาย หก ด้านสำคัญนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เร่งรัดการจัดที่ดินทำกินและสร้างความมั่นคงด้านกรรมสิทธิ์ สอง บริหารจัดการน้ำทั้งระบบเชิงรุก สาม ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง สี่ เสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็งโดยสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนและต่อยอดธุรกิจเร่งแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกร ห้า จัดการทรัพยากรทางเกษตรเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และ หก ปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด โดยปราบปรามยางเถื่อนตามแนวชายแดนนำร่องจังหวัดระนองและตราด นอกจากนี้นะคะก็ยังกำหนดนโยบายเร่งด่วน สาม สร้าง เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งในระยะแรก ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง สร้างรายได้ สอง สร้างตลาด สาม สร้างโอกาส เพื่อให้การแก้ปัญหาภาคการเกษตรเป็นไปอย่างครบวงจร สร้างความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกร เพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันในตลาดโลก ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสเตรียมเดินทางไปสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการค้า และขยายตลาดผลไม้ไทยในต่างประเทศ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะนโยบายสำคัญเร่งด่วนด้านเศรษฐกิจและด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเน้นย้ำการบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สร้างโอกาสสร้างรายได้แก้ปัญหาหนี้สิน วางรากฐานการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ยุคใหม่ จากเดิมที่เน้นปริมาณไปสู่การสร้างมูลค่านะคะ โดยยกระดับภาคเกษตรกรรมของไทยไปสู่เกษตรอัจฉริยะ หรือ Smart Farming การบริหารจัดการที่ดินเพื่อให้ประชาชนสามารถมีที่ดินทำกินได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ จากนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งขับเคลื่อนนโยบายทั้งด้านเศรษฐกิจและด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะภาคการเกษตรได้ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากปริมาณ ไปสู่การสร้างมูลค่าเช่นการบริหารจัดการและรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรและการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะการยกระดับสู่เกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming และส่งเสริมผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงเช่น Food for the Future และ Bio Industry การจัดการทรัพยากรน้ำและรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า การขยายโอกาสทางการตลาดด้วยการจัดตั้งทีมไทยแลนด์และยกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารโลกซึ่งต้องยกระดับการขับเคลื่อนในสองมิติสำคัญคือด้านการผลิตและด้านการตลาดในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือการขับเคลื่อนด้านการผลิต Supply Side ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญ Energy และเป็นหัวใจของภาคการผลิตแบ่งการดำเนินการออกเป็นสองหลักได้แก่นะคะ หนึ่ง การยกระดับศักยภาพสินค้าเกษตรเพื่อการเพิ่มรายได้โดยกำหนดกลุ่มสินค้าเป้าหมายหลักเป็นสองกลุ่มได้แก่กลุ่มสินค้าที่ผลิตได้เกินความต้องการของตลาดก็จะมีข้าวปาล์มน้ำมันยางพาราโคเนื้อไก่เนื้อและกุ้งและกลุ่มสินค้าที่ยังผลิตได้น้อยกว่าความต้องการก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังกาแฟทุเรียนและถั่วเหลืองนะคะโดยตั้งเป้าราคาข้าวนาปีอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันและยกระดับราคาโคเนื้อให้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน สาม เดือนและแก้ปัญหาการชะลอการนำเข้าโคกระบือแพะและแกะจากเมียนมา สอง การเสริมสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรและบุคลากรภาคการเกษตรโดยกระทรวงเกษตรจะสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นเช่นพันธุ์ดินปุ๋ยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่เพื่อยกระดับ คุณภาพชีวิตของเกษตรกรและสร้างความยั่งยืนให้กับอาชีพเกษตรกรรมนะคะโดยได้สานต่อนโยบายเดิมรวมหกด้านนะคะ หนึ่ง เร่งรัดการจัดทำที่ดินทำกินและสร้างความมั่นคงด้านกรรมสิทธิ์ สอง บริหารจัดการน้ำทั้งระบบเชิงรุก สาม ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูงมุ่งเน้นการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพตามมาตรฐานสากลที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สี่ เสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง ห้า จัดการทรัพยากรทางการเกษตรเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะคะ และ หก ปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ก็ยังกำหนดนโยบายเร่งด่วนสามสร้างคือสร้างรายได้สร้างตลาด สร้างโอกาสนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนนะคะสร้างรายได้สร้างตลาดสร้างโอกาสลดรายจ่ายแก้หนี้เกษตรกรปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ให้เห็นผลภายใน สาม เดือนนี้นะคะอัปเดต สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด